สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอน บ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3เนาะ มาพบกับแนวทางฮานอยนะคะ 4 4 5 2วันนี้ฮานอยวันที่ 22 นะคะ กันยายน 2566 นะก่อนอื่นนะคะลาวสตาร์นะคะ เดี๋ยว ลาวสตาร์เผื่อทันเนาะถ้าแอลลงคลิปน่าจะไม่ทันลาวสตาร์นะคะ วันนี้ให้ตัวเด่นไป ทุกคนลองเขียนตารางที่แอดให้ก็ได้นะคะลาวสตาร์เนาะเผื่อจะทัน ลาวสตาร์วันนี้ตัวเด่นแอดให้ 681506 นะคะ ทุกคน 681506 วิ่งรูด 5 กับ 1 นะคะ วิ่งรูด 5 กับ 1 ฟัน 5 นะคะ ทุกคนเขียนเอาก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าลงคลิปไม่ทัน ตัวเด่น 681506 วิ่งรูด 5 กับ 1 ฟัน 5 นะคะ จะบินในตารางของแอดก็จะมี 5885 5005 6116 8008 แล้วก็ 1001 นะ ก็ 6006 นะ แล้วตัวจอก็จะมี 5885 5005 6116 แล้วก็ 8008 นะทุกคน ทวนนะคะ ทวน ฮานอยสตาร์ลาวสตาร์นะคะ เด่น 681506 วิ่งรูด 5 กับ 1 ฟัน 5 นะคะทุกคน เล่นวิ่งรูดไปก็ได้นะคะ วิ่งรูด 5 กับ 1 ก็ฟัน 5 เนาะ โอเค เรามาดูของฮานอยนะคะฮานอยวันนี้ตัวเด่นแอดได้ 792617 วิ่งรูด 1 กับ 7 นะคะ วันนี้แอดให้ฟัน 1 นะคะ ฟัน 1 จับวินในตารางก็จะมี 6996 6116 7227 9119 92 9229 1221 7997 แล้วก็ 622 นะเปิ้ลก็จะมี 7799 นะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 6996 6116 9119 1221 นะคะ หรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ มี 6776 ที่แอดไม่ได้เอามาตัวเดียวนะ แต่ว่าแอดมินวิ่งรูด 1 กับ 7 นะ ส่วนตัวเข้ามาบ่อยๆก็จะมี 1 7 2เนาะลองเอา 3 ตัวนี้ไปวิ่งรูดดูนะคะ หรือไปจับวินกับตัวอื่นก็ได้นะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ และไม่มีทุกคนจ้า